ด้วยสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลให้โลกของเราร้อนขึ้นแบบนี้นะคะตอนนี้ก็มีความพยายามในการรณรงค์ให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของบริษัท ซี พี โฟตอนเซลล์ จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถบรรทุกและรถบัสแบรนด์โฟตอนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะล่าสุดมีรายงานว่าทางบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชนก็เลือกที่จะใช้รถบรรทุกไฟฟ้าของโฟตอนด้วย โดยนายกฤษณะเศรษฐ์ ทรางกูลกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี โฟตอนเซลล์ จำกัดเปิดเผยนะคะว่าในปีนี้ ซี พี โฟตอน ได้เร่งนำเข้ายานยนต์เพื่อการพาณิชย์ทั้งพลังงานดีเซลและไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมเมืองไทยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปีก่อน โดยนโยบายสำคัญในปีนี้ก็คือการขยายเครือข่ายศูนย์บริการและตัวแทนผู้จำหน่ายมาตรฐานให้ได้รวม สามสิบ แห่งทั่วประเทศพร้อมเพิ่มเติมงานบริการต่างๆเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าอย่างเช่น Mobile Service ตรวจเช็คหรือซ่อมบำรุงฉุกเฉินนอกสถานที่หรือการรับประกันการสั่งอะไหล่สิ้นเปลืองเร่งด่วนให้พร้อมส่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ผู้ใช้รถแบรนด์โฟตอนได้รับการบริการที่ดีที่สุดคุ้มค่ามากที่สุดเพื่อสร้างผลกำไรสูงสุดในการทำธุรกิจ ทางด้านของนายปรีชาแก้วขาวรองผู้จัดการใหญ่บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า ที พี ไอ โพลีนนอกจากจะเป็นบริษัทที่ผลิตปูนซีเมนต์ที่มีคุณภาพแล้วนั้นยังให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญอีกด้วยปีนี้บริษัทได้ศึกษาและตัดสินใจเลือกใช้รถบรรทุกไฟฟ้าซึ่งเป็นเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ของแบรนด์โฟตอนที่มีชื่อเสียงและมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในวงการรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ของไทยซึ่งก็สอดคล้องกับที่นโยบายของบริษัทที่จะเปลี่ยนรถเล็กทั้งหมดที่ใช้ในกิจการปูนซีเมนต์และโรงไฟฟ้าให้เป็นรถพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดนะคะสำหรับรถที่ทาง ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนเลือกเป็นรถบรรทุกสี่ล้อไฟฟ้ารุ่น ที เอ็ม ไอ Blue สี่สิบห้า นะคะซึ่ง ที เอ็ม ไอ Blue สี่สิบห้า ของโฟตอนเนี่ยเป็นรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดสี่ล้อขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตคุณภาพมาตรฐานระดับโลกแบรนด์ ซี เอ ที แอล นะคะสามารถรองรับการบรรทุกได้มากถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก ตันควบคุมการทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม น้ำหนักเบาตอบสนองฉับไวให้กำลังสูงสุด สามสิบทับหกสิบ กิโลวัตต์พร้อมกันนี้ ซี พี โฟตอนยังมอบความอุ่นใจด้วยการรับประกันตัวรถ สาม ปีไม่จำกัดระยะทางและรับประกันระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ ห้า ปีหรือว่า สองแสน กิโลเมตร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้แทนจำหน่ายยานยนต์เพื่อการพาณิชย์แบรนด์โฟตอนทั่วประเทศโดยสามารถศึกษาข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี โฟตอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าโทรศัพท์สายด่วนฮอตไลน์ ศูนย์ สอง แปด สอง หก เก้า แปด แปด ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ ที เอ็น เอ็น World Today ในค่ำคืนนี้นะคะ คุณพัฒน์ดิฉันสุภพรและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ